เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประกันภัยภาคสมัครใจมีอะไรบ้าง มีด้วยกัน 5 ประเภทค่ะ 4 ความคุ้มครองนะคะ ความคุ้มครองที่ 1 ค่ะ คุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกค่ะ ความคุ้มครองที่ 2 นะคะ คุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกค่ะ ความคุ้มครองที่ 3 นะคะ คุ้มครองรถคันเอาประกันภัยเองค่ะ แล้วก็ความคุ้มครองที่ 4 นะคะ คุ้มครองรถกรณีสูญหายหรือว่ารถไฟไหม้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 5 ประเภทมีอะไรบ้างนะคะ ประเภท 1 หรือว่าประกันภัยชั้น 1 นะคะ คุ้มครองทั้ง 4 อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกนะคะ หรือว่าทรัพย์สินของบุคคลภายนอก รถคันเอาประกันภัยของเราเองนะคะ รถสูญหายหรือว่าไฟไหม้คุ้มครองทั้ง 4 อย่างเลยค่ะ ประกันภัยประเภท 2 นะคะ คุ้มครองชีวิตร่างกายทรัพย์สินของบุคคลภายนอก แต่ไม่คุ้มครองรถของเรานะคะ แต่คุ้มครองกรณีสูญหายหรือว่าไฟไหม้อยู่นะคะ ถ้าเป็น 2 บวกก็จะคุ้มครองรถของเราด้วยนะคะ แต่กรณีที่รถชนรถเท่านั้นนะคะ ถึงจะคุ้มครองค่ะ ประกันภัยประเภท 3 นะคะ คุ้มครองชีวิตร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกค่ะ แต่ไม่คุ้มครองรถของเรา แล้วก็ไม่คุ้มครองกรณีรถสูญหายหรือไฟไหม้นะคะ ส่วนประกันภัยประเภท 3 บวกนะคะ จะเพิ่มความคุ้มครองรถของเรามาด้วยนะคะ กรณีที่รถชนรถเท่านั้นค่ะ ประกันภัยประเภท 4 นะคะ คุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะ แต่ไม่คุ้มครองชีวิตร่างกายของบุคคลภายนอก ไม่คุ้มครองรถของเรา และก็ไม่คุ้มครองกรณีรถสูญหายไฟไหม้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้ข้อมูลตามนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะว่าประกันภัยแบบไหนที่เหมาะกับการขับขี่ของเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้ามีปัญหานะคะ เรื่องประกันภัยหรือว่าพรบสามารถปรึกษาเป็นหนึ่งประกันภัยได้เลยค่ะ